จากเจ้าน่ากลัวสู่ตัวน่ารัก Myaku-Myaku จากมาสคอตที่ถูกคนบูลลี่ สู่ที่รักของผู้คนจนถึงวันสุดท้ายในการปฏิบัติหน้าที่ เคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมครับ เพลงบางเพลง ศิลปินบางศิลปิน ฟังตอนแรกไม่เห็นจะชอบไม่เห็นจะอินเลย แต่พอฟังไปฟังมาอ้าวเฮ้ยชอบกลายเป็นแฟนเพลงไปเฉย หรือคนบางคนเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่เห็นจะหล่อไม่เห็นจะสวยไม่เห็นจะน่ารัก แต่มองมองไปวันหนึ่งเอ้าหลงรักขึ้นมาเฉย ซึ่งสถานการณ์แบบนี้กำลังเกิดขึ้นในญี่ปุ่น หลังจากที่งาน Expo 2025 ได้รูดม่านปิดฉากจบลงไปเมื่อวันจันทร์ที่ 13 ตุลาคม ปี 2025 ที่ผ่านมานี้เองครับ ตัวงานก็อาจจะมีข้อดีข้อติชมบ้างตามประสานะครับ แต่ว่าหนึ่งในสิ่งที่หลาย ๆ ฝ่ายฟันธงกันว่าช่วยแบกงาน Expo ครั้งนี้เอาไว้ ทั้งด้านยอดขายที่เรียกว่าอุ้มงานเอาไว้เกินค่าบัตรนะครับ หรือว่ากลายเป็นภาพจำที่ประสบความสำเร็จไปทั่วโลกนั้น ก็คือน้องเมียกุเมียคุครับคาแรคเตอร์มาสคอตของงาน Expo 2025 ตัวนี้นี่เองทั้งที่ตอนแรกถ้ายังจำกันได้นะ ตอนที่น้องออกมาใหม่ๆนั้น โดนบูลลี่แหลกเลยว่า โหเป็นมาสคอตอุบาทว์ ทุเรศอเฟรตตาเยอะหน้าเหมือนพอนเดริง ดูเหมือนลำไส้ใหญ่หน้าเหมือน monster มากกว่า ออกมาได้ยังไงกัน แต่พอมาจนถึงวันนี้ครับ น้องนั้นกลับกลายจากเจ้าตัวน่ากลัวกลายเป็นเต้าน่ารักไปเรียบร้อยแล้ว และในตอนที่น้องนั้นประกาศอำลาตอนที่ต้องปิดฉากในงาน Expo ลง ก็ทำให้หลาย ๆ คนนั้นต้องเสียน้ำตา ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงน้องคาแรคเตอร์ในตำนานที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกตัวนี้กันครับ
ミャクミャク いやんですか SummerSnow 君が残した幻のような微笑み。
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะ ก็ปิดฉากไปแล้วนะครับสำหรับงาน Expo 2025 Osaka งานระดับโลกที่หลายคนนั้นน่าจะได้ไปเยี่ยมชมกันบ้างแล้วเนาะ ซึ่งผมเคยทำคลิปเที่ยวงานนี้ไปแล้ว ซึ่งแม้ว่างานจะจบลงแล้วแต่ว่าก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าหนึ่งในภาพจำของงานที่จะถูกพูดถึงกันไปอีกนาน ก็คือน้องเมียคุเมียคุตัวนี้ครับคาแรคเตอร์มาสคอตที่เคยถูกบูลลี่ว่าหน้าตาน่าเกลียดในตอนแรก แต่กลับมาชนะใจหลาย ๆ คนได้อย่างงดงามในช่วงท้ายที่สุด ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องน้องเมียคุเมียคุว่าทำไมน้องถึงสามารถเปลี่ยนแปลงภาพจำภาพอันน่าเกลียดภาพอันถูกบูลลี่ กลายมาเป็นที่รักของผู้คนได้แบบนี้ ก่อนอื่นมาดูประวัติของน้องเมียคุเมียคุกันคร่าวๆก่อนนะครับ น้องเมียคุเมียคุเนี่ยถูกออกแบบโดยคุณยามาชิตะโคเฮนะครับซึ่งเป็นนักวาดหนังสือภาพครับแล้วก็เป็นนักออกแบบด้วย เขานั้นชนะการประกวดในวันที่ 25 มกราคมปี 2023 นะครับ อันนี้คือแค่ตัวคาแรคเตอร์นะไม่เกี่ยวกับชื่อนะครับ ตัวน้องเนี่ยชนะจากการประกวดผลงานมากกว่า 1,898 ชิ้น โดยมีความหมายในการออกแบบก็คือ สีน้ำเงินนั้นหมายถึงน้ำสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้อย่างอิสระ กับสีแดงสื่อถึงเซลล์ที่เป็นสัญลักษณ์ของชีวิต โดยผู้ออกแบบเขาบอกว่าคนน่าจะชอบตัวละครที่มันดูแล้วมันซุ่มซ่ามแบบเนี้ยมากกว่าตัวละครที่ดูเท่น่ารักดูดีนะครับ โดยความหมายของน้องเมียคุเมียคุที่แฝงอยู่ดวงตาหลาย ๆ ดวงเนี่ยก็แทน ชีวิตอันนับไม่ถ้วนบนโลกใบนี้ที่มองเห็นอนาคตตามคอนเซปต์ของงานในปีนี้นั่นเองครับ รูปร่างกลมๆยืดหดได้แบบนี้ก็หมายถึงการไหลเวียนของชีวิต น้องไม่มีเพศนะครับ แล้วก็ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแบบชนิดใดชนิดหนึ่งอย่างชัดเจน สามารถกล่าวได้ว่าน้องนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับที่เกิดจากการรวมกันของเซลล์แห่งชีวิตก็ว่าได้ ส่วนชื่อ Myaku-Myaku เนี่ยก็มาจากการประกวดตั้งชื่อเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งมีคนร่วมส่งชื่อเข้าประกวดมากถึง 33,197 คนเลย และชื่อที่ชนะการประกวดอย่าง Myaku-Myaku นั้นก็มีคนส่งมาถึง 2 คนแบบใจตรงกันเลยนะครับ คนแรกก็คือคุณมิยูคาวาคัตสึนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าพอเห็นหน้าเจ้าตัวเนี้ยก็อยากจะตั้งชื่อว่า Myaku-Myaku โดยมีความหมายถึงการส่งต่อ DNA ปัญญาเทคโนโลยีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของมนุษย์จากรุ่นสู่รุ่น ราวกับเป็นจังหวะการเต้นต่างๆส่วนอีกคนหนึ่งที่ส่งชื่อนี้เข้ามาเหมือนกันก็คือคุณฮินาตะซาคุตะนะครับ ซึ่งเธอยังเป็นเด็กอยู่เลย เธอบอกว่าพอเห็นน้องแล้วรู้สึกถึงหลอดเลือดแดงแล้วก็ดำนั่นเองนะครับ ซึ่งคณะกรรมการเขาก็ได้ให้เหตุผลว่าทำไมมาสคอตตัวนี้ถึงชนะนะครับ เขาบอกว่ามันเป็นการออกแบบที่ดูเป็นมิตรแล้วก็น่าจดจำ พอออกมาพูดแบบนี้ปุ๊บตอนแรกทำเอามีเสียงฮือฮาด่าทอจากคนญี่ปุ่นที่ได้เห็นภาพของน้องในทันทีว่าเฮ้ยมันหน้าตาดูเป็นมิตรยังไงฟะมันหน้าตาเหมือนสัตว์ประหลาดที่จะเรียกเด็กมากินตับชัดๆนะครับ เรียกว่าหาคนชื่นชมค่อนข้างยากอยู่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นบทความนี้ซึ่งเขียนเอาไว้ในวันที่ 26 กันยายน ปี 2024 เขาด่า Myaku-Myaku แหลกเลยเหมือนกันนะครับ โดยเขาบอกว่าถ้าเกิดย้อนกลับไปในปี 1970 Osaka Expo ครั้งก่อนก็มีภาพมาสคอตที่หน้าตาประหลาดๆเช่นกัน เช่นหอคอยพระอาทิตย์นะ แต่ว่านั่นเป็นเพื่อการออกแบบให้เข้ากับธีมของงานที่มุ่งไปยังความก้าวหน้าและความสามัคคีสำหรับมนุษยชาติซึ่งปัจจุบันเจ้าหอคอยหน้าตาประหลาดนี้ก็ยังคงเป็นภาพจำเรียกว่ายกระดับจากงานมาสคอตกลายเป็นเหมือนกับงานศิลปะไปแล้วนะ แต่ว่าในปี 2025 นี้ธีมค่อนข้างแตกต่างจากในปี 1970 อย่างชัดเจนนะครับ โดยในปีนี้ธีมก็คือการออกแบบสังคมแห่งอนาคตเพื่อชีวิตของเรา ตัวละครนี้ก็เลยถูกออกแบบมาเพื่อเชื่อมต่อเป็นการออกแบบสังคมแห่งอนาคตโดยใช้ดวงตาหลากหลายดวงนะครับ แล้วก็รูปร่างที่มันดูเป็นเหมือนนามธรรมอ่ะเป็นการท้าทายมาตรฐานของการออกแบบแบบดั้งเดิม แต่อย่างไรก็ตามเขามองว่า Myaku-Myaku ตัวนี้ได้ละเมิดหลักการออกแบบที่สำคัญหลายอย่างเลย อย่างแรกเลยก็คือดวงตาเยอะๆแบบนี้ แม้เขาจะตั้งใจให้เป็นสัญลักษณ์ของการเชื่อมโยงถึงกัน แต่ว่ามันกลับดูเป็นรูปลักษณ์ที่ดูน่าตกใจเหมือนมนุษย์ต่างดาวมากกว่า ซึ่งเขาบอกว่ามันไม่สามารถช่วยกระตุ้นความเห็นอกเห็นใจหรือว่าความผูกพันใดๆกับมนุษย์ได้เลย ยิ่งรูปร่างที่มันดูคล้ายลำไส้แบบนี้มาประกอบกันเป็นร่างกายมันก็ยิ่งรู้สึกกระตุ้นความไม่สบายใจมากกว่าความรักและความผูกพัน ซึ่งมันแตกต่างอย่างมากกับสุนทรียศาสตร์แบบความน่ารักต่างๆนะครับ ซึ่งมันมักจะใช้ในมาสคอตที่ประสบความสำเร็จทั่วโลก ข้อ 2 เขาบอกว่าข้อผิดพลาดที่สุดในการออกแบบ Myaku-Myaku ก็คือการขาดใบหน้าที่สามารถระบุได้อย่างชัดเจน คือมนุษย์เรามีสัญชาตญาณที่จะมองหาแล้วก็ระบุใบหน้าก่อนนะครับ โดยจะมองใบหน้าสิ่งที่เรียบง่ายที่สุดอะการละทิ้งพื้นฐานของการออกแบบใบหน้าที่ชัดเจนนี้ทำให้ Myaku-Myaku นั้นล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง ข้อ 3 เขาบอกว่า Myaku-Myaku นั้นมุ่งเป้าไปที่การจะเป็นตัวแทนของอนาคต แต่ว่า Myaku-Myaku กลับดูเหมือน เป็นสิ่งที่มาจากนอกโลกมากเกินไปจนมันขาดรากฐานที่คุ้นเคยดูไม่ได้เชื่อมโยงกับบริบทในตำนานวัฒนธรรมหรือว่าสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่จริงอะไรใดๆเลยอย่างที่4ก็คือการออกแบบที่มันดูน่ากลัวทำให้ Myaku-Myaku นั้นไม่เพียงแต่ล้มเหลวในการบรรลุเป้าหมายแต่ว่ายังอาจจะสร้างความไม่สบายใจและก็ความแปลกแยกให้กับผู้ที่พบเห็นและอาจจะถึงขั้นบ่อนทำลายวัตถุประสงค์ของงาน Expo ในการส่งเสริมความสามัคคีความก้าวหน้าการมีส่วนร่วมเชิงบวกกับแนวคิดแห่งอนาคตแทนที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนกลับกระตุ้นให้เกิดความไม่สบายใจหรือแม้แต่ความกลัวซึ่งมันเป็นอารมณ์ที่ขัดแย้งกับธีมของงานที่บอกว่าเป็นการออกแบบสังคมแห่งอนาคตเพื่อชีวิตของเราซึ่งในตอนนั้นเขาก็มองว่าการออกแบบน้องเนี่ยเป็นการออกแบบที่ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงแล้วก็ทิ้งท้ายว่า Myaku-Myaku เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนใจสำหรับคณะกรรมการที่จะมาตัดสินการออกแบบในอนาคตให้เน้นย้ำถึงความสำคัญอย่างยิ่งในการทำความเข้าใจและเคารพหลักการออกแบบโดยสากลโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวละครที่มีเป้าหมายเพื่อเป็นตัวแทนในงานระดับนานาชาตินะครับนอกจากนี้เขายังบอกอีกว่ามันจะเป็นบทเรียนที่ชัดเจนเลยว่าแม้ว่านวัตกรรมการออกแบบจะมีคุณค่าแต่มันก็ต้องให้สมดุลกับความเข้าใจในจิตวิทยาของมนุษย์และวัตถุประสงค์พื้นฐานของมาสคอตในฐานะทูตที่เป็นมิตรและเข้าถึงทุกคนได้ด้วยโอ้โหเรียกว่าสับแหลกจริงๆครับในตอนนั้นซึ่งก็อาจจะไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่เพราะว่าตอนที่น้องออกมาใหม่ๆก็จำได้ใช่ไหมครับว่าน้องโดนเละเทะจริงๆครับเสียงในเน็ตนั้นมีแต่ล้อเลียนด่าทอนักเรียนที่ถูกคุณครูให้วาดรูป Myaku-Myaku ก็วาดออกมาในแนวที่เชิงน่ากลัวหลอนๆกันไปเรียกว่ามันไปทางมีมโดนล้อเลียนกันซะมากกว่านะครับบางคนก็ว่าเหมือนเชื้อโรคเหมือนโควิดเหมือนตัวประหลาดอะไรเงี้ยทำมีมล้อเลียนกันไปเรียกว่าคนในเน็ตในช่วงนั้นก็เจอแต่คนด่ารูปปั้นของน้องตัวใหญ่ที่ถูกสร้างขึ้น หนักเลยครับโดนคนเอาอะไรไปขีดบูลลี่ทำร้ายน้องจนเสียหายจนผู้ว่า Osaka ตอนนั้นโกรธมากแล้วก็ขู่ที่จะฟ้องผู้กระทำผิดอย่างเด็ดขาดเพราะว่าน้องนั้นสร้างมาจากเงินภาษีของทุกคนเนาะแต่ว่าก็ไม่น่าเชื่อครับว่ามาถึงจุดจุดหนึ่งกระแสความเกลียดชังน้องนั้นเริ่มหายไปครับกระแสความชื่นชมน้องกลับเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆและพองาน Expo เริ่มขึ้นจริงๆกระแสเชิงลบของน้องนั้นหายไปเกือบหมดเลยกลายเป็นเสียงชื่นชมแทนซึ่งค่อนข้างสร้างความประหลาดใจให้กับหลายๆคนซึ่งเขาก็พยายามหาเหตุผลเหมือนกันว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับโดยเหตุผลที่เขาบอกก็คือน้องถูกออกแบบมาโดยแนวคิดแบบคิโมะคาวาอี้ก็คือมีทั้งความน่ารักแต่ก็รู้สึกแบบหยะแหยงนิดนึงอย่างแรกเลยก็คือน้องนั้นสร้างความจดจำได้เป็นอย่างดีแต่ว่าตอนแรกๆคนที่เห็นน่ะก็ยังจะไม่ชินไปมองยังความประหลาดของน้องซะมากกว่าเพราะว่าคนยังคงมีภาพมาสคอตที่มันน่ารักน่ารักแบบเดิมๆนะครับแต่พอเราเห็นหน้าน้องทุกวันน่ะแบบที่เราพอเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งนานๆเราก็จะเริ่มรู้สึกคุ้นชินแล้วก็ทำให้มองข้ามความประหลาดของ Myaku-Myaku ไป นอกจากนั้นตัวทีมการโปรโมทแล้วก็ตัวของ Myaku-Myaku เองก็น่าจะรับรู้ถึงความเห็นในแง่ลบ แล้วก็พยายามต่อสู้กับมันอย่างเต็มที่ คาแรคเตอร์ซุ่มซ่ามตลก แล้วก็เป็นมิตรของน้องเนี่ยถูก present ออกมาอย่างชัดเจน จนคนเนี่ยเริ่มรู้สึกเอ็นดู Myaku-Myaku มากกว่ารังเกียจนะครับ แล้วก็ทำให้กระแสบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแปลงจากการล้อเลียนเป็นการให้กำลังใจ บางคนก็ทำภาพ fan art ทำภาพเคลื่อนไหวของน้อง แล้วก็พูดว่าขอโทษที่น่ากลัว แต่ว่าต่อไปนี้จะทำตัวให้น่ารักขึ้นมันก็ทำให้คนนั้นรู้สึกเห็นใจมากขึ้นนะครับ fan art ที่ตอนแรกออกแนว monster น่ากลัวก็กลายเป็นภาพที่ละมุนละไมมากขึ้น อีกอย่างก็คือ shop ของน้องครับ ในตอนแรกที่งานยังไม่เริ่มอ่ะมันก็อาจจะยังไม่ได้ขายดีมาก แต่พอเริ่มต้นงานขึ้น เราได้เห็นทุกคนในเมือง Osaka ใช้สินค้าของ Myaku-Myaku ทำให้การถูกจดจำมันเพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่งผลให้สินค้าของ Myaku-Myaku กลายเป็นของที่ขายดีครับ ใครๆก็อยากได้ และสุดท้ายในระหว่างงาน Expo นี้น้อง Myaku-Myaku ก็เอาชนะใจคนได้สำเร็จ ก้าวขึ้นมาเป็นมาสคอตที่ถูกยอมรับโดยคนส่วนใหญ่ สินค้าเรียกว่าขายดีถึงขั้นที่สามารถแบกงานนี้ได้เลยนะครับ คืองานอะตั๋วอาจจะขายไม่ได้กำไรเท่าไหร่ แต่ว่ากำไรมากที่สุดของงานในคราวนี้ก็คือ การขายของที่ระลึก Myaku-Myaku นั่นเองครับ จะเรียกว่าน้องเป็นผู้แบกงานนี้ก็คงไม่ผิดนะ ตอนนี้ Myaku-Myaku ก็กลายเป็นขวัญใจของเด็กๆ แล้วก็คนทั่วไปกลายเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ของ Osaka ไม่ต่างอะไรกับการที่คุมามงเป็นสัญลักษณ์ของคุมาโมโตะว่าอย่างนั้นเลย แต่ก็ต้องอย่าลืมครับว่าน้องนั้นเป็นเพียงแค่คาแรคเตอร์ของงาน Expo คราวนี้ และเมื่องานปิดฉากลงน้อง Myaku-Myaku ก็หมดหน้าที่ลงไปด้วยนะครับ ซึ่งเขาก็มีพิธีการมอบจดหมายขอบคุณจากนายกรัฐมนตรีชิเกรุอิชิบะไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในฐานะที่น้องใช้ความน่ารักทำให้งานนั้นเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ซึ่งก็ถือว่าเป็นคาแรคเตอร์ตัวแรกเลยที่เคยได้รับจดหมายแบบนี้จากนายกรัฐมนตรีนะครับ ซึ่งหลายคนก็แซวกันว่านี่ก็อาจจะเป็นการมอบจดหมายขอบคุณเป็นครั้งสุดท้ายของนายกชิเงรุอิจิบะก่อนที่จะลงจากตำแหน่งอีกด้วยเนาะ ซึ่งนายกก็ได้ถามน้อง Myaku-Myaku ว่า หลังจากนี้จะมาหาทุกคนอีกไหม ซึ่งน้อง Myaku-Myaku นั้นก็ได้ตอบกลับมาว่า
อยากจะเจอทุกๆคนอีก และอยากจะอยู่เคียงข้างทุกคนเสมอ
แม้จะเป็นการตอบที่ดีครับ แต่ว่าแฟนๆที่ได้ยินก็รู้สึกเศร้าๆหน่อยเพราะว่า Myaku-Myaku ไม่ได้ให้สัญญาว่าเฮ้ยฉันจะกลับมาอีกอย่างแน่นอนอะไรอย่างนี้นะ เรียกว่าตอบแบบแบ่งรับแบ่งสู้อะเหมือนศิลปินที่ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาเล่นคอนเสิร์ตที่นี่อีกไหมอะไรอย่างนั้นเลย ซึ่งก็เป็นที่เข้าใจได้ครับเพราะว่าน้องนั้นไม่ใช่มาสคอตของ Osaka ไง น้องเป็นแค่คาแรคเตอร์ของงานที่พอจบงานแล้วก็ถือว่าจบหน้าที่แล้วก็ต้องหายไปในที่สุดเป็นธรรมดานะครับ ซึ่งในวันสุดท้ายของงานน้องก็ได้ออกมาอำลาทุกคน วินาทีที่น้องเอ่ยคำว่า bye bye เนี่ยเห็นว่าหลายๆคนถึงขั้นน้ำตาซึมกันเลย เพราะว่าเรารู้สึกผูกพันกับน้องมาตลอดหลายเดือนมากๆนะครับ จากมาสคอตที่ถูกด่าว่าเป็นดั่งไวรัส เป็นตัวโควิด เป็นลำไส้ เป็นพอนเดอริง เป็นมาสคอตที่เลวร้ายที่สุด ถูกบูลลี่ ถูกด่าสารพัด แต่ในที่สุดแล้วน้องก็สามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่ และสามารถเอาชนะใจใครหลาย ๆ คนได้ พร้อมก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในคาแรคเตอร์ที่เป็นภาพที่จดจำได้มากที่สุดทำยอดขายได้ดีที่สุด เรียกว่าทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมมากจริง ๆ จากความเกลียดชังตอนนี้ก็กลายเป็นความผูกพันนะครับ กลายเป็นความรู้สึกเสียใจที่ต้องจากกัน กลายเป็นเจ้าตัวน่ารักที่หลายๆคนนั้นหลงรัก เรื่องนี้มันก็ทำให้เราเห็นว่า แม้จะถูกเกลียดหรือถูกด้อยค่าอย่างไร แต่ถ้าเรายังคงยึดมั่นในสิ่งที่เราทำสักวันหนึ่งมันอาจจะสำเร็จขึ้นมาก็เป็นได้ Myaku-Myaku ก็อาจจะเป็นเหมือนกับคนที่เราไม่เคยชอบไม่เคยรักเลย แต่ว่าเพราะว่าเราอยู่ใกล้ชิดกับเขาบ่อยๆ เห็นหน้าเขาทุกวันจนรู้สึกอีกทีเราก็หลงรักเขาไปแล้ว แต่ว่าในวันที่เราหลงรักเขานั้นอาจจะเป็นวันหนึ่งที่เขากำลังจะจากเราไปก็ได้ ความรักนั้นก็เป็นเรื่องประหลาดเช่นนี้แหละนะครับ ตอนนี้งาน Expo ก็จบลงแล้วนะครับ ใครได้ไปงานนี้ประทับใจไม่ประทับใจอย่างไร ก็สามารถเมาท์มอยพูดคุยกันได้ น้องเมียคุเมียคุสำหรับเพื่อนๆนั้น น่ารักหรือน่าเกลียด คิดยังไงก็สามารถพูดคุยกันได้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า อยากให้พูดเรื่องอะไรอยากพูดถึงใครก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ ชอบกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งยิ่งๆกดสมัครกดแจ้งเตือนตรึ๊ดเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคย สุดท้ายนี้จากกันไปเลยก็แล้วกันครับ
บายบาย
いやんですか Summer Snow あの日の涙が光に変わる時。いやんですか Summer Snow 季節を越えてまた出会えるかな。君がいた。